กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายค่ะของรายการสูตรคูณสุขภาพนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ได้พูดถึงกันในเรื่องของเส้นผมนะคะโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
เรามาต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะ จากเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนนี้ก็มีในเรื่องของผมแห้งมาฝากกันอีกหนึ่งครั้งนะคะเขาบอกว่าผมแห้งเนี่ยไม่ควรใส่ทรีทเมนต์นะคะขณะที่ผมยังเปียกอยู่ เพราะว่าจะไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรอ่านะคะ
อื ม
แล้วก็ให้ไดผมเป็นรูปกากบาทนะคะ จนเกือบแห้งนะคะ
ได้เป็นรูปกากบาท
ไดอาจจะแบบว่าขยักไปขยักมาอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
ข้างนี้ไปฝั่งนี้ข้างนี้ไปฝั่งนี้หรอ
อ่านะคะจนเกือบแห้งแล้วก็นวดด้วยโฟมแต่งผมจากนั้นค่อยไดให้แห้งต่อไปนะคะอันนี้ก็เหมือนแบบว่าเขาอาจจะกำลังบอกว่าใครที่บอกว่าอยากจะทำผมให้มันจัดทรงได้ง่ายขึ้นนะคะบางทีเส้นผมแห้งบางทีแบบจัดทรงอะไรบางทีมันก็จะแห้งกรอบไม่ไปนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่นำมาฝากกันด้วยนะคะหรือต่อไปนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ two in one นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ควรใช้กับผลิตภัณฑ์ประเภท two in one นะคะเพราะว่าจะมีสารตกค้างติดเส้นผมทุกครั้งที่สระอ่า
อืม
นะคะจะไม่จะทำให้ผมเนี่ยเกาะติดกันแน่นนะคะแล้วก็ยากต่อการจัดทรงผมด้วยนะคะหลายๆท่านบอกว่าประหยัดเวลานะคะสระไปเลยทีเดียว
ดิฉันนั่นเอง
อ่า two in one ไปเลยครีมนวดยาสระด้วยนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดแยกกันได้ก็จะจะดีกว่านะคะมันจะได้ไม่มีอะไรที่ตกค้างอยู่บนหนังศีรษะของเรานะคะหรือเป็นในเรื่องของการฉีดสเปรย์นะคะเมื่อทำผมเสร็จแล้วเนี่ยให้ฉีดสเปรย์จากล่างขึ้นบนอ่า
สะดวกสบาย ค่ะ อืม
หลายๆคนไม่เคยรู้มาก่อนเพราะอย่างเราก็ไม่รู้เหมือนกันปกติเราก็ฉีดปกติฉีดบนลงล่างด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้แต่เขาบอกว่าฉีดจากล่างขึ้นบนนะคะสำหรับผู้ที่มีผมยาวไม่ควรฉีดสเปรย์บนหนังศีรษะแต่ให้ฉีดจากด้านข้างแล้วก็ด้านล่างเนี่ยขึ้นมาอ่านะคะจะทำให้ผมเนี่ยได้ทรงผมที่สวยด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับด้วยนะคะก็ลองไปทำกันดูนะคะหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมเพียงเล็กน้อยนะคะโดยปกติเนี่ยคนที่มีผมเส้นเล็กนะคะมักจะใช้แว็กหรือว่าเจลหรือบาล์มแต่จริงๆแล้วค่ะผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะไม่เหมาะกับคนที่ผมเส้นเล็กนะคะตรงนี้ไม่เหมาะเลยเพราะจะทำให้ผมเนี่ยแข็งทื่อแล้วก็หยาบด้วยนอกจากนี้นะคะเมื่อคุณออกไปเจอแสงแดดสายลมต่างๆนะคะน้ำยาแต่งผมเนี่ยก็จะเกาะกันเป็นก้อนอ่าสังเกตได้เลยบางทีใครที่บอกว่ามีกิจกรรมระหว่างวันยิ่งไปเจอไปกลางแจ้งบ่อยๆนะคะผมจะจับกันเป็นก้อนแล้วก็รู้สึกโอ้โหเหนอะหนะถ้ายิ่งมีเหงื่อไหลก็อาจจะทำให้หน้าคุณเป็นสิวด้วยนะคะลองเปลี่ยนหันมาใช้สเปรย์จัดแต่งทรงผมในระหว่างไดผมนะคะโดยฉีดจากล่างขึ้นบนทีละช่อนะคะแล้วก็ให้ไดให้แห้งนะคะผมก็จะนุ่มสลวยรูปทรงก็จะจัดสวยขึ้นด้วยก็ลองไปใช้กันดูนะเพราะบางคนก็ฉีดมาตั้งแต่ข้างบนลงล่างนะคะอันนี้ก็อาจจะทำให้ผมเกาะกันเป็นก้อนนั่นเองนะคะหรือเป็นในเรื่องของการสระผมทุกวันนะคะผมเส้นเล็กเนี่ยมักจะมีปัญหาผมมันเร็วอ่าอันนี้แน่นอนจึงควรสระผมทุกวันได้นะคะด้วยวอลลุ่มแชมพูนะคะโดยไม่ต้องใช้ครีมนวดเพราะจะทำให้ผมเนี่ยมีน้ำหนักหรือหนาขึ้นวอลลุ่มแชมพูก็คือเป็นแชมพูที่จะทำให้ผมหนานุ่มขึ้นนั่นเองอาจจะไปเลือกอ่านที่ข้างฉลากนะคะ
จากล่างขึ้นบน อืม ค่ะ อืม เหนียว ทดลองทำ ค่ะ ค่ะ
ข้างขวดลองดูว่ามันเหมาะกับผมที่เพิ่มความหนานุ่มหรืออะไร ยิ่งเราไปใช้แบบโอ้โหสำหรับผมลีบแบนนะคะ ก็ยิ่งคนผมเส้นเล็กสระไปก็โอ้โหยิ่งลีบแบนกันเข้าไปใหญ่นะคะ ก็เลือกยาสระผมให้เหมาะกับเส้นผมของคุณนะคะ วอลลุ่มแชมพูก็จะช่วยได้ แต่ว่าไม่ต้องใช้ครีมนวด เพราะว่าคนผมเส้นเล็กเนี่ยปกติแล้วผมก็จะบางอยู่แล้ว ยิ่งถ้าไปใช้ครีมนวดเนี่ยมันจะทำให้ผมแฟบลงเข้าไปอีกนะคะ
อ
อันืนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ
ม
แล้วก็นอกจากนี้นะคะ การดูแลผมเส้นเล็กแบบง่ายๆนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยวิธีการดูแลรักษาผมเส้นเล็กนะคะ บอบบางมักจะยุ่งยากโดยไม่จำเป็นนะคะ ผลิตภัณฑ์พิเศษในการไม่จำเป็นต้องใช้ผลิตภัณฑ์พิเศษในการดูแลรักษาเส้นผมนะคะ เส้นผมเส้นเล็กนะคะก็คืออ่าง่ายๆเลยก็คือเป็นต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่อย่างที่เราบอกไปก็คือมีวอลลุ่มนะคะนิดหนึ่งเพื่อจะทำให้เส้นผมเนี่ยแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของการทำทรงผมให้มีชีวิตชีวาทำยังไงนะคะ ง่ายๆเลยก็คือฉีดผมให้ชื้น จากนั้นนวดผมค่ะด้วยครีมจัดแต่งทรงผม หรือว่าโฟมเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้แห้งเองอ่าไม่ต้องไปไดไม่ต้องไปอะไร ก็อาจจะทำให้เส้นผมของคุณเนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ต้องไปลองทำกันดูนะคะ หรือว่าท่านใดที่ทำผมให้ตัวเองนี่เราก็มีเหมือนกันนะคะสำหรับผู้ที่มีผมยาวและผมที่เหยียดตรงนี้อย่างคุณโดนัทวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่าตรงเลย
สวยๆแบบนี้
จริงๆแล้วตื่นสายค่ะ
นะ
ก็เลยทำไม่ทันอะไรอย่างงี้ก็เลยต้องตรงมา
ไม่ใช่แล้วนะคะ
<laughs> ค่ะ
สวยตลอดอยู่แล้ว
อ่า
หากมัดผมสูงขึ้นเป็นหางม้าทิ้งไว้ทั้งคืนค่ะ
อืม
รุ่งขึ้นคุณจะมีทรงผมใหม่อีกสไตล์นึงอ่าเดี๋ยวต้องไปลอง
อ๋อจริงป่ะคะเดี๋ยวต้องลองต้องลอง
นะคะแล้วก็ที่สำคัญประหยัดทั้งเงินและเวลาเข้าร้านทำผมด้วย อันนี้ชอบมาก ก็เดี๋ยวลองมัดดู
สรุปเป็นข้องอมาเลยตอนเช้า
ฉันก็บินออกหมดเลย
<laughs> อ่าอย่างนั้นไป
<laughs> ก็ต้องไปลองนะคะใครได้ผลยังไงก็มาบอกเราด้วยนะคะหรือว่าเครื่องไดผมค่ะ
สวยงามกันไปอืม ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็เราก็มีไดกันอยู่แล้วนะคะ การไดผมอย่างถูกวิธีจะทำให้ผมสวยได้นานหลายชั่วโมงเลยทีเดียว
ค่ะ
เพราะว่ารูเล็กๆของเครื่องไดผมนะคะ
อืม
จะเป่าตรงโคนผมได้ แล้วก็ทำให้ผมอยู่ตัว เหมือนที่คุณโดนัทบอกว่าเหมือนไดจากโคน
อืม อ่า
ใช่ไหมเอ่ย มันก็อาจจะแบบทำให้ผมตั้งขึ้นแล้วมันก็จะพองๆ
ใช่ ใช่ คือบางคนเนี่ยอย่างอย่างถ้าเกิดสมมติใครที่ไดเป็นนะคะ อาจจะเป็นแบบตามร้านทำผมต่างๆเนี่ยเขาจะมีการแบบไดแล้วก็ยกโคนขึ้นนิดนึงเพื่อจะทำให้ผมมีวอลลุ่มแล้วเวลาจัดแต่งทรงเนี่ยมันจะสวย
ใช่
มันจะทำให้ผมของคุณเนี่ยไม่ไม่เรียบแบนจนเกินไปนะคะ
ถ้าใครไม่ถนัดก็ให้เพื่อนทำให้นะคะ ไม่ต้องไปเสียสตังค์นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลย ผมเย็น อ่ะ ผมเย็นเป็นยังไงคะ หลังจากที่ไดผมเสร็จแล้วนะคะ ควรปล่อยให้ผมเย็นลงสักแป๊บหนึ่งก่อน
อืม
อ่ะ พอไดเสร็จปุ๊บ ก็ทิ้งไว้ให้ผมเย็นนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ค่อยจัดแต่งทรงผม
คือบางบางคนเนี่ยจะเห็นว่าสมมติว่าเขาไดร้อนแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นลมเย็นแล้วก็เป่าอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ เพราะว่าจะทำให้ผมดูหนาและอยู่ทรงได้นานนะคะ และไม่ทำลายสภาพผมเราด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีโรม้วนผมจัมโบ้ อ๋อแบบใหญ่ๆโรใหญ่ๆเลยนะคะ
อืม
ก็สำหรับผู้ที่มีผมยาว หรือว่ามีความยาวระดับไหล่
ค่ะ
อ่ะ อย่างดิฉันก็ได้ตรงนี้นะคะ
อ่า
แล้วก็ให้ไดร์ผมจนเกือบแห้งค่ะ จากนั้นก็ฉีดวอลลุ่มอย่างที่คุณโดนัทบอก
อ่า
วอลลุ่มสเปรย์นะคะ ให้ชื้น แล้วก็ม้วนผมด้วยโรจัมโบ้อ๋อให้
อืม
อ่ะตรงนี้
คือบางทีม้วนไว้ทั้งคืนก็ได้ ไม่ต้องเสียเวลาทำผมตอนเช้าด้วยอืม
ค่ะ อย่าม้วนผมลดหลั่นกันนะคะแต่ให้ม้วนไปรอบๆ
ค่ะ
จากนั้นนะคะให้ไดร์ผมและปล่อยให้เย็นลงแล้วก็จะสวยตามต้องการก็คือ
อืม
ปล่อยเองตามธรรมชาติเดี๋ยวเขาก็แห้งเองนะคะไม่ต้องไปไดร์ให้แห้งคามือเราเลย
อ่า ค่ะ อืม
<laughs> ก็ไม่ต้องนะคะอ่ะและก็ที่สำคัญเลยมาถึงนี่การทำให้ผมไม่แบนราบค่ะเมื่อสักครู่นี้คุณโดนัทก็บอกไปนิดนึงตอนนี้เราก็มีเทคนิคการตัดผมนะคะเพื่อหนุนให้ผมได้ทรงตามต้องการค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม
สำหรับท่านใดที่กำลังคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีก็ไปตัดผมได้เลยค่ะตรงนี้
อ่า
<laughs> เรามาบอกแล้วนะคะก็ทำให้ผมของคุณนะคะดูหนาขึ้น
ค่ะ
สำหรับผมที่ไม่มีน้ำหนักและยาวแค่คางอ๋อประมาณนี้
อืม บล็อกบล็อก
นะคะประบ่าหรือว่าประมาณนี้นะคะก็ให้แบ่งผมค่ะบนหนังศีรษะบนศีรษะนะคะแบ่งขึ้นไปสัก สองถึงสาม เซนนะคะให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆยังไงเอ่ย
ค่ะ อืม นิดนึง
อ่าแล้วก็จะช่วยให้ผมดูทรงสวยและไม่แบนราบอ๋อคนตรงนี้นะคะแล้วก็ไปข้างหลัง
อ่า
ดันๆไม่ต้องมาข้างหน้านะ
อ่า
สามเหลี่ยมตรงนี้ก็เขาก็เห็นเลยว่าเราทำ <laughs> นะคะและ
<laughs> ไปข้างหลังนิดนึง
เทคนิคสำหรับคนผมสั้นค่ะตรงนี้ก็ผมนวดผมนะคะด้วยน้ำยาจัดจัดแต่งทรงผมจัดแต่งทรงผมตรงนี้แล้วจึงหนีบผมด้วยที่หนีบและไดร์นะคะที่โคนผมอ่าจากนั้นก็ปล่อยให้เย็นเช่นกันนะคะดึงที่หนีบออกแล้วก็นิ้วยีผมให้เป็นทรง
ค่ะ อืม อ่ะ
อ๋อก็คือเราหนีบเสร็จปุ๊บก็คุยคุยคุยไปให้แบบพองๆหน่อยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยแปรงค่ะมีอีกนะคะก่อนที่ผมจะแห้งให้ไดร์ผมนะคะโดยใช้แปรงกลมเป็นยังไงเอ่ยแปรงกลม
อ๋อ อืมก็คือเป็นแปรงม้วน
อ๋อหวีเข้า
ที่เขาใช้กัน
ดิฉันนึกภาพเป็นแปรงกลม
<laughs> แปรงแปรงม้วน
<laughs> ตรงนี้
อ่ะ ที่ใช้สำหรับไดร์ผมอ่า
ฉลาดมากหวีเข้าด้านในบ้างนะคะออกด้านนอกบ้างสลับกันไปแล้วจึงฉีดสเปรย์ค่ะอ่าตรงนี้นะคะก็
อืมค่ะ นี่ก็เป็น
วิธีง่ายๆเคล็ดลับง่ายๆนะคะก็สามารถทำได้เองที่บ้านหรืออยากจะรวบรัดเวลาการดูแลเส้นผมของคุณก็เราก็มีวิธีดีๆมาบอกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็เรียกว่าง่ายมากๆเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำมาฝากกันวันนี้นี่เลยแน่นอนพูดถึงเรื่องเส้นผมนะคะ ก็จะต้องเป็นตัวนี้เลย เป็นน้ำมันมะพร้าว Amazing สกัดเย็นนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าเป็นออร์แกนิกด้วยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็น้ำมันมะพร้าวเนี่ย อย่างที่หลายๆคนทราบกันดีอยู่แล้ว คุณสมบัติของเขานอกจากคุณจะรับประทานเข้าไปแล้วสุขภาพดีนะคะ แก้ไขจุดบกพร่องต่างๆในโรคต่างๆ ป้องกันโรคต่างๆได้ดีแล้วเนี่ย ทาภายนอกก็สำคัญเหมือนกัน อ่า
สรรพคุณเยอะแยะมากมายมาก
อย่างเรื่องนี้ นะคะ เส้นผมนะคะ ก็เรียกว่าเอามาทาได้เหมือนกัน
ค่ะ
อืม นะคะ
เรามาหมักผมก็ได้เนาะก่อนที่จะสระ
ใช่แล้ว
เนาะหรือว่าสระเสร็จแล้วเขาบอกว่าให้เราใช้คล้ายๆกับแว็กหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนิดๆเดียว
อ่า คือจริงๆใช่ คือจริงๆ เนี่ย มันไม่ ไม่ได้มันซะจน อ่า หลายๆท่านคิดว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะต้องมันแน่นอน แต่จริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วเนี่ย ของ Amazing ของเรา เราต้องบอกเลยว่า แม้แต่ทาลงบนพื้นผิวนะคะ ผิวของเราเนี่ยแค่ถูไปแค่ สองสาม ทีเท่านั้นเอง ทีสองทีซึมเลย
ซึมเข้าไปเลย
แล้วก็ไม่มีการเหนียวเหนอะหนะ ไม่มีทำให้คุณระคายใจแต่ละวันแน่นอนนะคะระหว่างวัน
ใช่ค่ะ
หรือถ้าเกิดคุณยิ่งเอามาทาเส้นผมเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนการเคลือบ
ใช
เคลือบผม่ไปในตัว หรือบางท่านก็อาจจะใช้วิธีเป็นการหมักผมก่อนสระก็ได้เหมือนกัน
ค่ะหรือทำทั้งสองอย่างเลย
นะคะ
<laughs> ก็คือว่าไม่มีสารเคมี
อ่า ใช่แล้ว
นะ แล้วก็คุณประโยชน์สรรพคุณของเขาต่างๆที่ว่าดีเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเราเข้าสู่เส้นผมเราเข้าสู่ผิวหนังเราโดยตรงเลย
ใช่แล้ว
ไม่ต้องผ่านสิ่งต่างๆที่มากลั่นกรองอีกทีนึงนะคะ
อ่า
อันนี้ก็คือได้รับสิ่งดีๆไปเต็มๆเลยนะคะ
ใช่แล้ว แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ใครที่บอกว่ามีปัญหาในเรื่องของผมร่วงนะคะ อันนี้ก็เป็นกันบ่อยเหมือนกัน บางทีฉีดสเปรย์มากๆนะคะ หรือว่ามัดผมทำทรงนู้นทรงนี้อยู่นาน ผมร่วงนะคะ เรารู้สึกว่าโอ้โหผมเริ่มบางขึ้นแล้ว เราแนะนำเลยให้ใช้น้ำมันมะพร้าวตัวนี้นะคะ ทาไปเลยบริเวณหนังศีรษะนะคะ อาจจะใช้ก่อนสระก็ได้ หรือว่าใช้ในระหว่างวันทุกวันก็ได้นะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยสระผมกันทุกวันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ทาได้เลย มันจะไปช่วยกระตุ้นรากผมให้ผมของคุณเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ผมที่งอกมาใหม่เนี่ยมันก็แข็งแรงตามมาด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่โอ้โหเรียกว่าทั้งทานทั้งทาภายนอก
ค่ะ รวบรัดมาก ไม่ต้องไปหาอะไรมาหมักกับอะไรมาผสมอะไร
โอ้ไม่ต้องเลย
แล้วก็รอเวลากี่นาที ไม่ต้องเลย
ใช่แล้ว
อันนี้สะดวกสบายมากนะคะ ขวดเดียวนี้ครบทุกสิ่งอย่างเลย ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลย โดยเฉพาะท่านที่ใส่ใจในสุขภาพเส้นผมนะคะ
ใช่แล้ว
ก็
ค่ะ
ทาไปตรงนี้นะคะ ขอบอกว่าเขาเรียกว่าคุณจะได้กลิ่นของแบบธรรมชาติด้วยใช่
มันเป็นกลิ่นอ่อนๆ ใช
บางท่าน่อาจจะแบบซื้อสำหรับหนังศีรษะ ซื้อสำหรับเส้นผม แต่ตรงนี้ได้ทั้งใช่
อ่าแยกผลิตภัณฑ์ไงอืม
ตัวเดียวเลยได้ทั้งหนังศีรษะและเส้นผมด้วยนะคะ
ใช่แล้ว แล้วก็กลิ่นของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นหอมแบบอ่อนๆนะคะ เหมือนกินเป็นกลิ่น อ่า มะพร้าวอ่อนๆตามธรรมชาติ คือกลิ่นจะหอมมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้เหม็นฉุนขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า อ่า บางท่านเนี่ยเคยเจอน้ำมันมะพร้าวบางชนิดที่แบบโอ้โหเปิดฝาออกมาโอ้โหกลิ่นหอมก็จริงแต่มันหอมแบบฉุนมากนะคะบางท่านไม่ไหวอืมใช่แล้ว
ใช่ค่ะ ก็คือกรรมวิธีการผลิตแตกต่างกัน เพราะว่าของเรานี้ออร์แกนิกนะคะ ก็คือไม่มีวัตถุปรุงแต่งอย่างแน่นอนค่ะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ บางท่านก็แบบว่าโอ้แบบหอมมากไปบางทีก็ติดตัวไปทั้งวันก็ไม่ไหวเหมือนกัน แต่ของเราเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ก็จะ อ่า ระหว่างวันเนี่ยบางทีก็มันก็จะจางไปเองนะคะ เพราะมันเป็นกลิ่นจากธรรมชาตินั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หลายๆท่านที่บอกว่าเอาไปตั้งไว้ที่บ้านนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมตั้งไว้แล้วมันเป็นไขขึ้นมา
อื
มันใช้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
ม
ตรงนี้เราต้องบอกเลยว่ามันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้อง
ใช่ค่ะ
นะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณมาตั้งอุณหภูมิปกติ มันก็จะกลับกลายเป็นนี่เลยแบบใสๆแบบนี้ที่เราเห็น
ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยเคยเหมือนกันเอาไปด้วย
ไม่มีปัญหา
คือถ่ายใส่ขวดเล็กๆอะค่ะ แล้วก็เวลาเราเดินทางก็จะเป็นขวดเล็กๆเอาไว้แบบใช่
ค่ะ อ่า พกพา
จะทามือทาได้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะพกขวดเดียวง่ายๆ
อืม
ไม่หนัก และที่สำคัญเลยอยู่ในห้องแอร์หนาวๆเนี่ยมันก็เป็นไข่เนาะ
ใช่ มันจะเป็นไข
แล้วก็เอ๊ะเป็นยังไงหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเปล่าศึกษามาแล้วนะคะก็เหมือนเดิมเพียงแต่ว่า
อา ใช่
เป็นธรรมชาติของ
อืม
ตัวนี้ที่เป็นน้ำมันของมะพร้าวนะคะสกัดเย็นใช่ไหมพอเราออกจากอุณหภูมินั้นก็หายเป็นเหมือนเดิมใช่ก็คุณประโยชน์เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ก็หายก็เอามาตั้งไว้ อะไรอย่างงี้
คือเราไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้ใส่สารอะไรให้เขาแบบ
ใช่แล้ว
เกิดอันตรายอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่แล้ว แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เรียกว่า โอ้โฮ เส้นผมจรดปลายเท้าเลยที่คุณสามารถทาได้ ผิวหนังก็ทาได้เหมือนกัน นอกจากเส้นผมแล้วนะคะ บางท่านเนี่ยเอามาทาชโลมผิวไว้ก่อนออกจากบ้านนะคะ เอาเป็นเหมือนเป็นคล้ายๆครีมกันแดดไปในตัว ซึ่งน้ำมันมะพร้าวตัวนี้
มีดารามีดาราทาใช่
อา ใช่แล้ว คืออย่าว่าแต่ดาราเลย พวกเรายังทาเลยนะคะ
ดิฉันทานด้วยค่ะ
อา ทานด้วยเขาบอกว่าช่วยลดความอ้วนด้วยนะตัวนี้
<laughs> ใช่อุ้ยเมื่อก่อนตัวใหญ่มากอ๋อ
เมื่อก่อนใหญ่กว่านี้อีกเหรอคะ <laughs>
ก็ไม่ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วเกี่ยวกับเรื่องการระบายมากกว่า
อา
เหมือนว่าเป็นคนท้องผูก
ค่ะ
อ่ะอาจจะแบบไม่ได้ว่าเน้นแบบโอ้โหต้องลดให้ผอมหรืออะไรอย่างนี้ค่ะคือเป็นเรื่องสุขภาพนะคะไม่ใช่ว่าทานไปปุ๊บโอ้โหจะผอมอันนี้ก็เวอร์เกินไป
อืม ใช่ อืมใช่แล้ว
นะคะคือทานไปปุ๊บเราจะรู้สึกว่าถ้าเราทานต่อเนื่องสักอาทิตย์หนึ่งแรกเริ่มนะคะแค่วันแรกอ่ะก็รู้สึกแล้วว่าเกิดมีการระบาย <laughs> รู้สึกว่าท้องไม่ผูกแล้วก็ทานสักอาทิตย์หนึ่งเหมือนปรับสมดุลในร่างกายเราอะค่ะแล้วมันก็จะดีขึ้นก็คือเหมือนจะเข้าห้องน้ำหรือจะอะไรก็คือเป็นกิจวัตรประจำวันที่เหมือนคนปกติทั่วไปนะคะสำหรับท่านที่ท้องผูกก็แนะนำเลยนะคะเพราะอันนี้ลองมาเองแล้วทานไปนี่คือสะดวกกว่าน้ำเปล่าอีกนะคะทานปุ๊บกรึบลงไปเลยคือ
อื ม ค่ะ อืม ใช่ อืม อา เออ ใช
ไม่ต้องผ่านคอ
่
เหมือนรู้สึกว่าเข้าปากปุ๊บแล้วถึงตรงนี้แล้ว
คือ <chuckles> ใช
นะรวดเร็วมากแล้วก็ไม่หืนด้วยไม่ขืนคออย่างเลยนิดเดียวก็ไม่มีเลยนะคะพอทานไปปุ๊บนี่มันแบบลื่นมากนะคะ
่ คือบางบางใช่ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ คือบางท่านเนี่ยทานไปแล้วรู้สึกว่าแบบ โอ้โฮ ทำไมมันติด ๆ อยู่ตรงช่วงนี้นะคะ บางท่านเคยเจอมาหลายประเภทนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ย Amazing สกัดเย็นของเราต้องบอกเลยว่าคุณทานไปมันง่ายมากนะคะ มันเหมือนทานน้ำ หรือใครที่บอกว่าอาจจะยังทานไม่ได้โดยตรงนะคะ ก็อาจจะมาผสมกับพวกน้ำสลัดนะคะ มาทำเป็นน้ำสลัด หรือว่าเอามาปรุงเป็นน้ำมันต่างๆ ใช้ทอดอาหารก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ด้วย โอ้โฮ ดีมากๆเลย
ทุกสิ่งอย่างเลยในขวดเดียวนะคะจะทำอะไรก็พกไปได้เลยค่ะอ่ะ
นะคะ ใช่แล้ว ค่ะ
แล้ววันนี้นะก็พอกันแค่นี้สำหรับนี่เลยสิ่งดีๆที่เราจะมาแนะนำกันแต่สำหรับท่านใดที่ยังคาใจกับปัญหาเรื่องสุขภาพใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้วค่ะวันนี้ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาปรึกษา
อ่า
call center ของเราได้เลยนะคะ หรือใครที่บอกว่าอยากจะสั่งซื้อน้ำมันมะพร้าว Amazing สกัดเย็นของเรา วันนี้โปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ สอง ขวดอยู่ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง ปกติเราก็จะขายขวดละ
อืม
เจ็ดร้อย บาท แต่ว่าโปรโมชั่นให้ไปเลย สอง ขวดนะคะ ซื้อไปฝากคนที่คุณรักก็ได้เหมือนกัน โทรมาที่หมายเลขอะไรเอ่ย
ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า สอง ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม นะคะอ่ะเบอร์ด้านล่างตรงนี้นะคะ
ใช่แล้ว
ก็โทรมาได้เลยถ้ามีปัญหาสุขภาพ ก็โทรมาฝากคำถามไว้ได้ แล้วก็ไปรอฟังคำตอบได้นะคะ ในรายการ
ใช่แล้ว หมอจอยมีคำตอบนั่นเองนะคะ
อ่าก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพและความงามค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราสองคนก็หมดลงอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรและมีข้อเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันก็ติดตามกันละกันกับรายการสูตรคูณสุขภาพ วันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ